สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลประกาศจุดยืนไม่รับร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ชี้ ล้าหลังไม่กระจายอำนาจ ที่รัฐสภา นายณัฐวุฒิ บัวประทุม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล ร่วมกันแถลงจุดยืนถึงการลงมติร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะมีการลงมติ นายณัฐวุฒิกล่าวว่า ร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ได้มีการอภิปรายครบถ้วนตั้งแต่ช่วงปลายสมัยประชุมที่ผ่านมา โดยพรรคก้าวไกลพบเงื่อนงำในร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวใน สี่ ประเด็น คือ หนึ่ง หลักการแก้ไขจะเป็นการปฏิรูปการศึกษาที่พัฒนาไปถึงนักเรียน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดหรือไม่ สอง กระบวนการยกร่างพรบการศึกษา เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร และนักเรียนหรือไม่ สาม เนื้อหาตอบโจทย์และมีความเข้าใจต่อการปฏิรูปการศึกษาหรือไม่ และ สี่ ร่างพรบการศึกษาฉบับที่มีสมาชิกเข้าชื่อมากกว่า ยี่สิบ คน ไม่อาจเข้าสู่กระบวนการพิจารณาร่วมกันของรัฐสภา ทำให้ร่างที่พิจารณาอาจมีเนื้อหาไม่สมบูรณ์ ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวว่า พรรคก้าวไกลไม่พบการให้ความสำคัญเรื่องสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในร่างพรบฉบับนี้เลย แม้แต่ครูผู้สอนก็ไม่มีสิทธิเสรีภาพในวิชาการ ไม่มีอิสรภาพในการจัดระบบการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น เป็นร่างพรบที่ไม่ไว้วางใจครู นอกจากไม่เปิดกว้างแล้วยังกลายเป็นโซ่ตรวน ที่ทำให้ขยับได้เพียงผู้ที่มีอำนาจต้องการเท่านั้น นอกจากนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังไม่มีการกระจายอำนาจ ซ้ำร้ายยังพยายามรวมศูนย์ ทำหน้าที่แทนคณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ โดยสรุปคือ พรรคก้าวไกลจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะไม่รับร่างพรบฉบับนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ